ผมเคยมีประสบการณ์ สมัยก่อนนี่ไม่เคยสนใจธรรมะ ตอนที่พิการใหม่ๆ โอ้ทุกขเวทนารุนแรงมาก มีทั้งอาการชาทั้งตัวเนี่ยเนี่ยผมชาทั้งตัวเลยนะยกเว้นศีรษะ มือนี่ก็ชา นิ้วมือเนี่ยก็จะชาเหมือนคนเป็นเหน็บอ่ะ มีความสุขไหมคนเป็นเหน็บ <laughs> สมัยก่อนเราเคยเอาหนังสติ๊กรัดที่เท้ามารัดทำไมมันชาดี มันชาแล้วมันรำคาญมาก อาการของกระเพาะอาหาร ท้องอืดท้องเฟ้อหายใจลำบาก ตอนนี้ก็เป็นอยู่นะ ทุกเวทนาทางกายมีอยู่เรื่อยๆอันนี้เป็นเพื่อนที่แสนดีซื่อสัตย์ต่อเรา อยู่คู่กับเราไปเรื่อยๆผมใช้วิธีแบบไหนไหม แต่ก่อนเนี่ยผมไม่มีข้อมูลเรื่องธรรมะเลย ไม่รู้จะคิดยังไงไม่เป็นธรรมะ ผมก็นึก เวลามันปวดมันช้ามากๆนึกไปถึง สิ่งที่เราชอบ เรื่องกีฬาเรื่องฟุตบอล เรื่องเที่ยวที่นู้นที่นี้ นึกส่งจิตออกไปในความคิดของเรา บางทีนึกถึงเสียงเพลงที่เราชอบเพลงที่เราชอบร้องชอบฟัง แต่ต้องเป็นเพลงดีๆนะอย่าไปนึกเพลงทำไมถึงต้องเป็นเรา มันก็ทุกข์ไปจนตายลองนึกดีๆโอ้ไม่เป็นไร บอกเลยว่าไม่เป็นไร เป็นก็เป็นไม่เห็นจะเป็นไรเนี่ย บางทีก็อย่างนี้ต้องลาออกโอ้ยสะใจไปเลย จิตมันก็ออกได้ชั่วขณะหนึ่ง แต่มันชั่วคราว เป็นอารมณ์ที่ไม่ใช่กุศลหรอก แต่ต่อมาเนี่ยเริ่มสนใจธรรมะ เวลามันเกิดทุกขเวทนาใหม่ๆทำกรรมฐานยังไม่เป็น เจริญสติไม่เป็นก็คิดไปทางที่เป็นกุศล คิดว่าอ๋อชีวิตเรานี่มันไม่เที่ยง มันไม่เที่ยงมันบังคับบัญชาไม่ได้ มันเป็นทุกข์เป็นไตรลักษณ์ไปเลยคิดเอา ก็ได้เพราะเป็นอารมณ์ที่เป็นกุศลเหมือนกัน ต่อมาก็ใช้วิธีการสวดมนต์ เวลามันทุกข์มากๆก็สวดมนต์เลยนึกคำสวดมนต์อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโน สวดมนต์ไปงั้นนะ สวดแบบนกแก้วนกขุนทอง มันก็พรากจิตออกจากอารมณ์ได้ชั่วขณะหนึ่ง ต่อมาเริ่มเข้าใจเรื่องกรรมฐาน ก็บริกรรมพุทโธ หายใจออกพุทหายใจเข้าโธ พุทโธเรื่อยๆส่งจิตส่งใจไปในอารมณ์พุทโธพุทโธ เป็นคำบริกรรมมันก็สามารถดึงจิตดึงใจออกจากทุกขเวทนาทางกายได้เหมือนกัน ช่วงขณะที่เราบริกรรมอยู่ อันนี้เป็นวิธีการทำกรรมฐานส่วนหนึ่งแต่ ก็ได้เพียงชั่วคราว ได้เพียงชั่วคราวเป็นการตั้งหลักจิตใจ ต่อมาเนี่ยใช้วิธีการเจริญสติ ทำความรู้สึกตัวเนี่ยอย่างที่บอกเมื่อกี้เนี่ยมีสติรู้กายไปเรื่อยๆ ตามรู้กายเรื่อยๆเราก็จะเห็นทุกข์ของกาย ทีนี้เห็นทุกข์ของกายเนี่ย มันไม่ได้เข้าไปเป็นผู้ทุกข์แล้วเป็นผู้เห็นร่างกายมันเกิดทุกขเวทนา มีสติรู้เนี่ย แค่รู้เฉยๆ แค่รู้เฉยๆเนี่ยจิตมันก็ไม่ปรุงแต่ง สำคัญนะ ทำไมเราจึงมีความทุกข์มาก เพราะจิตมันปรุงแต่งใช่ไหม ปรุงแต่งเพราะขาดสติ ถ้ามีสติอยู่เนี่ยการปรุงแต่งเกิดไม่ได้ สังเกตไหมเวลาที่เรามีร่างกายเป็นทุกข์มากๆเนี่ย ไอ้ทุกข์ทางกายเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอกแต่ทุกข์ทางจิตที่มันปรุงแต่ง โอ้มันเวรกรรมอะไรของเราเนาะเมื่อไหร่มันจะหายสักที เนี่ยถ้าเราไม่หายจะทำอย่างไรกังวลสิ่งนู้นกังวลสิ่งนี้ ทำไมถึงต้องเป็นเราคนอื่นไม่เป็นอย่างเราเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ย มันทำให้จิตใจเนี่ยมันปรุงแต่งมากและทุกข์มากยิ่งขึ้นไม่มีใครช่วยใครได้ เศร้าหมองเนี่ยเพราะจิตมันปรุงแต่ง แต่ถ้าเรามีสติรู้ตัวอยู่ รู้เฉยๆแบบไม่ต้องไปบังคับอะไร ไม่ต่อต้านในความทุกข์ไม่ต่อต้านนะที่เราต่อต้านนะจิตจะเครียด ยอมรับยอมรับอ๋อนี่เป็นธรรมดา เนี่ยการยอมรับกับทุกข์ทางกายเนี่ย จิตมันจะเริ่มผ่อนคลายแล้ว มันไม่อย่างกับเราดูคนอื่นที่เป็นทุกข์ ไม่ใช่เรา ทำไปนานๆนี่มันแยกเลยนะเห็นร่างกายมันเป็นทุกข์เหมือนคนอื่น ที่ไม่ใช่เราเป็นเพียงผู้ดู เราแค่เป็นผู้ดูเฉยๆมันแยกเนี่ยอย่างนี้แหละ มันออกจากความทุกข์ความเจ็บปวดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย แยกจิตแยกกายออกไป เนี่ยถ้าฝึกมากๆเนี่ยมีผลมากเลย เพราะฉะนั้นถ้าหากว่า เวทนาความเจ็บปวดจะมากขนาดไหนก็ตามแต่ถ้าเรา รักษาจิตเอาไว้ให้เป็นปกติ ไม่ปล่อยให้มันปรุงแต่งมากเนี่ย ความเจ็บปวดต่างๆเนี่ย จะอยู่ในระดับที่เราทนได้ เราจะทนได้ ไอ้ทนไม่ได้เพราะเราไปปรุงแต่งต่อเติมมากยิ่งขึ้น อันเนี้ยสตินี้ช่วยได้เวลาทุกขเวทนาเกิดขึ้น เราจะรู้จักทนได้ ในอาการเหล่านี้ แล้วถ้าเรามีสติ คอยช่วยรักษามีปัญญาด้วยคอยปล่อยวางปล่อยวางบ่อยๆเนี่ย ทุกทางกายจะรุนแรงแค่ไหนเนี่ยก็ไม่มีผลทางด้านจิตใจ เนี่ยเรื่องของกาย แต่ว่ามาทำความสบายที่จิตใจเราได้ จิตก็จะเป็นอิสระ ถ้าจิตอิสระใหม่แล้วก็สุขภาพจิตดีนะยิ้มแย้มแจ่มใสสดชื่น มีความสดชื่น เพราะสุขภาพจิตดีและมองอะไรๆก็ดีนะ มองอะไรก็ดีจะคิดก็ดี เริ่มจากการเจริญสติเนี่ยอยู่กับเนื้อกับตัวเราเนี่ย แล้วที่สำคัญก็คือการพูดจาพูดคุยกับคนรอบข้าง ก็พลอยดีไปหมดเพราะว่าเนี่ย ในโลกนี้เราไม่ได้อยู่คนเดียวหรอกเราอยู่กับคนรอบข้าง คนใกล้ตัวเราโดยเฉพาะผู้ที่ดูแลเราอยู่เห็นไหม เราจะไม่หงุดหงิดกับเขาเลย จะอยู่กับเขาโดยที่เป็นปกติ ช่วยได้มากเกิดคุณธรรมหลายอย่างจะเข้าใจตัวเราและเข้าใจคนอื่น ที่เข้าใจเพราะอะไรเพราะว่าเข้าใจความคิดของเรา รู้ทันในความคิด เวลาจิตมันคิดก็ให้รู้ทันมัน เนี่ยสติทำหน้าที่รู้จักกายรู้จักใจ รู้จักตัวเรามากยิ่งขึ้น แต่ตอนนี้มีใครเป็นผู้ดูแลบ้าง ผู้ดูแลเนี่ยถือว่าเป็นผู้ที่ทำบุญนะ เนี่ยเป็นผู้ที่มาทำบุญ ช่วยเหลือเขา เพราะว่าคนไข้ บางทีเขา อาจจะเป็นทุกข์ ทางด้านร่างกายแต่จิตใจเนี่ยสามารถจะมีความสุขได้นะ เขาสามารถจะมีความสุขได้ทางด้านจิตใจ และเขาก็ไม่ได้ป่วยเฉพาะร่างกายหรอกบางทีใจเนี่ยเขาป่วยมาก ลักษณะของผู้ป่วยเนี่ย จิตใจเนี่ย จะสังเกตดูที่ว่าจะมีอาการอะไรน้อยเนื้อต่ำใจเศร้าหมอง หงุดหงิดเจ้าอารมณ์ ขี้โมโห แล้วก็ บางทีชอบร้องไห้ แอบไปร้องไห้ บางที ชอบประชดประชันตัวเองไม่กินยาไม่กินข้าวทำหน้าปึง เนี่ยมีอาการแบบเนี้ยหรือบางที อยากตายรู้แล้วรอดไปเลย อันเนี้ยเป็นอาการของคนไข้ จะไม่สดชื่นทางด้านจิตใจ ผู้ดูแลก็ต้องเข้าใจ เข้าใจ คุยกับเขาตามปกติ ให้ความสำคัญคือให้ความหวังให้กำลังใจให้ความสุข ด้วยจิตใจที่เมตตากรุณา พูดจาไพเราะอ่อนหวานหน่อย บางทีเราคุยกับเขาเนี่ย ขอให้คุยกับคน อย่าคุยกับโรค คุยกับคนนะอย่าคุยกับโรคปล่อยให้คุณหมอคุยกับโรคคุยกับเขาเหมือนเขาไม่เป็นอะไร ตามปกติหาเรื่องสนุกสนุกขบขันมาเล่าให้ฟัง อย่าคุยเรื่องร้ายๆคุยเรื่องดีๆสุขภาพจิตจะได้ดีด้วย อย่าไปถามว่าวันนี้เป็นยังไงอาการดีไหมโอ้น่าเบื่อคำถาม วันนี้อาการดีไหมบางทีมันไม่ดีมันจะบอกยังไง บางทีดีก็ขี้เกียจพูด ไม่ต้องไปถามสังเกตดูนะ ผู้ดูแลสังเกตดูเขา ถ้าเขายิ้มแย้มแจ่มใสแสดงว่าอาการดีถ้ายังเศร้าหมองอยู่แล้วอาการไม่ดีเราก็รู้อยู่ อย่าไปถามบางทีเขาจะรำคาญใช่ไหม คุยกับคนตามปกติอย่าคิดว่าเขาป่วยเขาเป็นอะไร ธรรมดาใช่ไหม จะได้เสมอเสมอกัน บางที คนไข้อาจจะแสดงอาการที่ทุรนทุรายเป็นทุกข์เนี่ย เราก็ต้องเข้าใจ บางทีอาจจะใช้คำพูดที่ไม่ดี อาจจะแสดงอาการไม่ดีต้องเข้าใจคนไข้อ๋อนี่เป็นเรื่องของเขา เป็นกรรมของเขาเป็นทุกข์ของเขา เราคือผู้ดูแลเนี่ยไม่ต้องทุกข์ด้วย อย่าไปติดโรคความทุกข์จากเขามาสู่ตัวเรา เราก็ทำหน้าที่ไปหน้าที่เป็นเรื่องของเรา เป็นหน้าที่ของเรา แต่ไม่ใช่เรื่องของเราที่ต้องเป็นทุกข์ด้วย ต้องจักแบ่งแยก การทำหน้าที่เป็นเรื่องของเรา แต่ ไม่ใช่เรื่องที่เราต้องเป็นทุกข์ด้วย เห็นไหมต้องรู้จักแบ่งแยก เพราะฉะนั้นผู้ที่ดูแลก็ต้องปฏิบัติธรรมด้วยนะ ต้องเจริญสติด้วยรักษาจิตใจไม่ต้องเป็นทุกข์ ถือโอกาสเรียนรู้คนไข้ไปเลย เรียนรู้คนไข้เนี่ยคนไข้นี่เขาเรียกเป็นแหล่งวิชานะให้เราเรียนรู้ได้ ให้เราเรียนรู้ เรียนรู้ความทุกข์จากคนไข้ เตรียมตัวเราไว้เพราะว่า บางทีเวลาเราป่วยไข้เนี่ย เราจะทำอย่างไรทำใจอย่างไร เตรียมตัวเอาไว้จะทำอย่างไรเวลาเราป่วยไข้ นั้นเราถือว่าเราทำบุญช่วยเหลือเขาเราก็ได้บุญ ถ้าเราทำบุญแล้วเนี่ยใจไม่ต้องเป็นทุกข์หรอก เราทำความดีแล้วไม่ต้องเป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นเราต้องมีสติคอยรักษาจิตใจเรา เวลาใจมันโกรธก็รู้มันโกรธใจมันเบื่อก็รู้มันเบื่อให้รู้เท่าทันใจเราเป็นการปฏิบัติธรรมไปด้วย ผู้ป่วยก็ต้องทำหน้าที่ถูกต้อง หน้าที่ของผู้ป่วยคืออะไร ก็คือความอดทน อดทนแล้วก็สงบเสงี่ยม ช่วยเหลือตัวเอง แล้วก็เจริญสติเสมอๆเนี่ยอันนี้เป็นหน้าที่ ผู้ดูแลก็ต้องแบบเดียวกันต้องมีความอดทน มีสติเฝ้าดูจิตใจเรา เมตตากรุณา ช่วยเหลือกันเนี่ย ถ้าต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่เนี่ย ปัญหาจะไม่ค่อยเกิดขึ้นนะ สิ่งสิ่งหนึ่งที่เราเสมอกันก็คือถ้าเรามีความรู้สึกตัว ขณะใช้ชีวิตเนี่ยทั้งคู่เนี่ยก็จะมีหนึ่งเดียวกัน ใจจะเป็นหนึ่งเดียวอยู่ที่ความรู้สึกตัว ปัญหาใจเราก็ไม่เกิดขึ้น และปัญหาคนรอบข้างก็จะไม่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเราจะอยู่ในฐานะใดก็ตามจะเป็นคนไข้เป็นผู้ดูแลหรือเป็นใครก็ตาม ไม่สำคัญหรอกสำคัญที่ว่าการวางจิตวางใจ สำคัญที่ใจนะ ใจสำคัญกว่า ถ้าเรา ทำจิตทำใจแบบโอ้เบื่อหน่ายเซ็งชีวิตนี้ <laughs> มีแต่ความเศร้าหมอง โทษเวรโทษกรรม มันทำไมเป็นกรรมของเราเนาะ เนี่ยโทษคนนู้นโทษคนนี้มีความโกรธความเครียด มันก็ไม่ใช่เป็นการแก้ปัญหา เราก็เป็นทุกข์อยู่ตลอดไป แต่ถ้าเราทำหน้าที่หรือใช้ชีวิตแบบ ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็มีสติ มีสติเนี่ย จิตใจก็จะดีขึ้นเรื่อยๆมันจะเริ่มเข้าใจตัวเอง เข้าใจชีวิตและเข้าใจคนอื่นด้วย เห็นปัญหาแล้วก็แก้ปัญหาได้ ความทุกข์มันก็จะคลายลงไปจิตใจก็อยู่เหนือปัญหา เราอยู่แบบนี้ดีกว่าอยู่วางจิตวางใจที่ยอมรับและแก้ไขด้วยการปฏิบัติธรรมนี่แหละ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมเนี่ยถือว่าเป็น ยาที่ถูกกับโรคของความทุกข์ ผมเองนี่ เมื่อไม่สนใจกับธรรมะผมก็เป็นทุกข์ แต่ความทุกข์เนี่ยมันกดดัน ทำให้ผมต้องเกิดศรัทธาต้องปฏิบัติธรรมหลังจากที่พยายามแก้ปัญหาทางร่างกายมา พิการจนช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ก็พยายามแก้ปัญหา ไปหาหมอรักษา มาหลายแห่ง โรงพยาบาลก็ช่วยอะไรไม่ได้ ร่างกายเนี่ยคุณหมอก็ช่วยเราไม่ได้ จนกระทั่ง เราต้องช่วยเหลือตัวเองแล้ว ช่วยร่างกายไม่ได้ช่วยจิตใจไม่ต้องเป็นทุกข์ ก็สายการปฏิบัติธรรมเนี่ยแหละมาเป็นเครื่องอยู่มาเป็นยารักษาใจ ก็อยู่ที่การเจริญสติเนี่ย เนี่ยผมมีการเคลื่อนไหวเพียงแค่มือท่านนะ อยู่ว่างๆแทนที่จะปล่อยจิตปล่อยให้มันฟุ้งซ่านเพิ่มทุกข์เพิ่มตัวกับจิตใจเรา ก็มานอนเจริญสตินอนพลิกมือเล่น เนี่ยหลวงพ่อคำเขียนเนี่ยเป็นผู้ที่แนะนำ อ๋ออยู่ว่างๆนะ จะปฏิบัติธรรมไม่ต้องมาที่วัดนอนอยู่บนเตียง นอนพลิกมือเล่นแล้วก็รู้สึกตัวไป พลิกมือหงายรู้สึก พลิกมือคว่ำรู้สึก คือเจริญสติ ไปกับการเคลื่อนไหวของกาย ให้รู้สึกตัว เมื่อมีสติแล้วเนี่ยจิตมันไม่ฟุ้งซ่าน มันอยู่กับเนื้อกับตัว เป็นการศึกษาชีวิตศึกษาตัวเองเลย รู้สึกตัวเนี่ยเวลากายเคลื่อนไหวก็รู้สึกเวลาใจมันคิดก็รู้สึก ให้มีสติตามรู้อย่างเงี้ย มันหลงมันเผลอไปก็ไม่เป็นไรเริ่มต้นรู้สึกตัวใหม่ เนี่ยมันเป็นการทำบุญได้ทุกวันเลย พลิกมือรู้สึก คว่ำมือรู้สึก เดี๋ยวใจมันก็ไปละคิดละคิดก็อ๋อเนี่ยมันคิดเนี่ยไหมฮะทิ้งไปแล้วกลับมารู้สึกใหม่เห็นไหมกลับมาอยู่ที่ฐานที่ตัวเราบ่อยๆเนี่ย ทำอย่างเงี้ยทำเรื่อยๆเนี่ย ยิ่งนานวันเข้าเนี่ยสติมันก็มากขึ้นมากขึ้น เมื่อสติมากเนี่ยความทุกข์เนี่ยมันลดลงเลยที่เรา ไม่ได้ตั้งใจเลย เพียงเจริญสติในแต่ละวันเนี่ย ทุกข์มันก็ลดลงได้ อย่างน้อยอยู่กับปัจจุบันนะจิตมันก็ไม่คิดอะไร มันก็ไม่เครียด มันไม่ต้องเสียดายอดีตหรือกังวลถึงอนาคตว่าเราจะอยู่อย่างไร เพราะอยู่กับปัจจุบันเนี่ยปัญหาไม่เกิดขึ้น เนี่ยเริ่มแก้ปัญหาใจเราแล้ว และยิ่งทำไปทำไปเนี่ยมันเริ่มเข้าใจตัวเองเข้าใจเรื่องของกาย โอ้นี่กายนี่มันไม่ใช่เรา มันเป็นสิ่งที่เราอาศัยอยู่เท่านั้นเองเห็นไหมมันลาออกจากความพิการเลย ความพิการทางกายความแก่ทางกายโรคไปไข้เจ็บต่างๆลาออกเลยมันไม่ใช่เรื่องของเราเป็นเรื่องของกาย แยกมันออกซะ ปัญหาเรื่องของจิตเรื่องของความคิด เนี่ยน้อยเนื้อต่ำใจเศร้าหมองมันก็เรื่องของความคิดไม่ใช่เรื่องของเราอีก เป็นเพียงแค่อาการของจิตของใจ มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไป ก็ไม่ต้องไปยึดถือมันจิตก็เป็นอิสระ อยู่ด้วยการศึกษาชีวิตอาศัยความทุกข์ที่เกิดขึ้นเนี่ย มาเป็นวิชาให้เราศึกษา ศึกษาความทุกข์จากตัวเราเนี่ยมันเป็นการศึกษาของจริงนะ ในตำราไม่มีบอกนะแต่ตัวเรานี่เขาบอก กายกับจิตนี่เขาบอกความจริง เอากายกับจิตเนี่ยมาเป็น บทเรียนให้เราได้ศึกษา ก็เลยมองเห็นอ๋อความพิการเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหา ความป่วยไข้ทางกายไม่ใช่ปัญหา ปัญหาเนี่ยมันต้องแก้ไขได้ใช่ไหมปัญหาต้องมีการแก้ไข แต่ความพิการนี่มันแก้ไขไม่ได้แสดงว่ามันไม่ใช่ปัญหา มันเป็นเรื่องธรรมดาเป็นธรรมดาของเขา เลยไม่ต้องแก้ไขอะไร พอเข้าใจตรงนี้นะ ใจเราก็ดีขึ้นเห็นไหม